ก็น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วนะคะ ก็มาแบบตัดผมสั้นนะคะ <laughs> ตัดทีจะเป็นไข้เลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำทีเด็ดจะสีขึ้นมาอ่อนทำไม่ไหวนะคะ ไม่มีแรงอยู่ดีๆ อากาศมันเปลี่ยนเนี่ย ร้อนอยู่ดีหนาวขึ้นมาเลยที่อากาศทางอีสาน ก่อนหนูเป็นไข้หนูยังพูดเลยว่าอากาศแปลกๆแบบนี้ ประเทศไทยมีโอกาสหิมะตกนะคะ พอมวยช่อง3จบสักพักหนูหนาวสั่นไข้ไม่มีแรงเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวยมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID LINE มานะคะ @py24 @py24 พักยก 24 ระบบออโต้เล่นง่าย ผู้สนับสนุนรายการมากว่าเข้าปีที่ 3 นี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก็มาฟังข้อมูลมวยดีกว่า หายไข้ใหม่ๆนะหนูรีบทำก่อนนะ เพราะรู้สึกเกรงใจ พักยก 24 นะ เพราะว่าหนูทำงานไม่เต็มที่เลยอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มาฟังข้อมูลมวยอาทิตย์นี้กันดีกว่านะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิม 14:30 น.เป็นต้นไปถึง 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะสำหรับคู่ 1 คู่ 2 นะก็เป็นมวยรอบปูนเสือ สาย A กับสาย B นะ คู่ที่มาชิงกันเข้ารอบนะ คนแพ้ตกรอบทันที คู่ที่ 1 นะคะ AJ กอกลมเกลียวเจอกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน พิกัดชก 112 ปอนด์นะ และคู่ 2 สาย B นะคะลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเจอกับยอดบัวงามลูกกันทละ คู่นี้พิกัดชก 112 ปอนด์และรองคู่เอกนะคะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอกับยอดเพชร เพชรพรมคุณนะคะคู่นี้ชกพิกัด 132 ปอนด์และคู่ 4 คู่เอกของรายการเป็นการชิงแชมป์ 108 ปอนด์นะคะอเล็กสิงห์มาวินนะคะเจอกับ 1 สยามสอเดชพันธ์ ขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทยเกียรติเพชรและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 @py24 ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะพูดจาไม่ไพเราะหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆกรณีนะคะ ก็ต้องมาคุยหลังเกมวันนี้ก่อนนะคะ ก็ชนะไป 3 คู่รวดก็เป็นที่น่าดีใจนะคะสำหรับหนูแล้วก็น่าจะดีใจสำหรับพี่หลายๆคนนะคะหนูก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้นะไม่ได้ฟันธงทีเด็ด ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนค่ะไม่ใช่คืนหมาเห่าแล้วหนูก็พูดผิดไปแล้วนะคู่หนึ่งก็เป็นไปตามคาดนะคะก็มองว่าน้ำเงินสดขึ้นมาชนะมารวดแต่ความเก๋าอยู่ที่แดงนะคะต้นๆมองว่าถ้าแดงดึงเข้ามาทำตีเข่าแทงเข่าได้นะใส่ไปเลยยาวไปนะคะก็ชนะราคาสวยนะราคาตกเป็นรองเยอะนะคะก็ขุมเดียวนะคะ ขุมเดียวให้รู้จักนะคะก็ ดีใจมากๆ ส่วนคู่2นะตอนแรกเกือบหลงทางนะก็มองว่าน้ำเงินนะคะเพิ่มเวทมาชกแล้วมองว่า เจ้า ฉัตรชัยน้อยเขามีก๊อกสองด้วยศอกกับศอกบวกกันเขามีเข่ายาวโยนเข่าก็มองว่าเหลื่อมนิดๆก็เลือกถูกทางนะคะก็ชนะ กินไปนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนแพ้นะคะและคู่3นะคะหนูก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะมวยอายุเยอะนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ มงคลเดชเล็กแพ้นะคะแล้วก็ดีใจกับคนชนะนะคะและคู่4นะคะหนูก็มาย้อนฟอร์มหลายๆอย่างนะคะก็เอา หลายฟอร์มมาตั้งเอาไปมาหนูก็เปลี่ยนใจมาที่เจ้า อะไรซุปเปอร์เล็กนะหนูมองว่าเขาเป็นเทวดาแต่หนูยังไม่ทันได้พากมวยเลยนะคะหนูก็เข้าไม่สบายก่อนนะคะแต่ก็ได้บอกคนใน Facebook แล้วก็ลงในช่องนะคะว่าให้เป็นทีเด็ดใส่ดอกจันไว้นะก็ดีใจกับแชมป์ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจคนแพ้และเป็นกำลังใจให้จอมนะคะก็ยังติดตามกันเหมือนเดิมค่ะ คู่ที่1นะคะ สาย A คนแพ้ตกรอบทันที AJ กกลมเกลียวเจอเพชรรุ่งโรจน์ โชติบางแสนนะคะคู่นี้เป็นคู่ที่1เป็นมวยเสือนะคะก็ชิงกันเพื่อที่จะไปต่อนะมุมแดงวันนี้ AJ กกลมเกลียวนะคะก็เพิ่งแจ้ง ถอนชกไปด้วยเรื่องไม่สบายนะคะวันนี้มาเจอกับเพชรรุ่งโรจน์อีกครั้งนะเคยชนะกันมานะลูกศอกบวกนะคะ ก็เบียดเบียดกันมากๆนะเป็นนักชกอายุ16ปีนะเรื่องกระดูกความเป็นมวยดูอ่อนกว่าเยอะนะคะแต่ถ้าจะได้เข้าไปต่อหนูมองว่าอยู่ที่บุญภาวาสนาน้องนะคะไฟที่แล้วไม่เป็นแต่ชนะนะล้มลุกคลุกคลานนะยังสามารถเอาชนะเจ้าเพชรรุ่งโรจน์ได้นะคะคู่นี้ถ้าตามเนื้อตัวหนูว่ามองไม่ยากนะแต่ถ้าเป็นมวยรอบมวยชิงแชมป์มันต้องอาศัยวาสนาด้วยนะคะก็ตามฟอร์มตามข้อมูลนะเป็นมวยจากปทุมการผ่านมวยกว่า26ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะใจบู๊สู้ดีนะซ้อมที่กอกลมเกลียวจังหวัดปทุมธานีน้ำหนักปล่อย54กิโลนะคะ ก็เป็นมวยเข่าเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแรงตื้อดีบู๊ดุดันนะกล้าแลกกล้าสวนนะ รูปร่างช่วงชกทรงดีจริงๆนะเป็นรองแค่กระดูกมวยนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้น็อกยก2ยอดบัวงามลูกกันทระที่มวยไทยเกียรติเพชรวันนั้นชก112ปอนด์นะคะแล้วก็มา แพ้คะแนนแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวแบบเบียดๆนะที่ศึกท่อน้ำไทยและล่าสุดนะมาสับศอกบวกกันนะเอาชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนชนะไปได้แบบพลิก เหนือความคาดหมายนะคะกระดูกการเป็นมวยเป็นรองเลยนะคะก็วันนั้นหนูก็พูดเล่นในวิจารณ์มวยนะว่ากระดูกความเป็นมวยดูเป็นรองเยอะนะถ้าเกิดน้องจะชนะก็อยู่ที่บุญภาวาสนาเพราะโง่เฮงดีเหลือเกินนะวันนี้มาเจออีกครั้งกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะคะก็เอาชนะ เจ้าเงาอีทีมมาได้แบบสวยงามนะร่างกายแข็งแรงนะน้องนะก็เป็นนักชก19ปีการผ่านมวยนี่100ครั้งนะแข็งโป๊กเลยนะกระดูกเป็นมวยมาจากหล่มสักเพชรบูรณ์นะคะส่วนสูง169เซนนะคะเป็นมวยขวาครบเครื่อง ซ้อมที่บอสุขสันต์เพชรบูรณ์นะคะน้ำหนักปล่อย55 กิโลวันนี้ก็ชกในเวทเก่งนะชื่อเก่าเขาเจ้าชายสี่โชติบางแสนนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกแรงอันตรายนะหนูก็สืบมวยมาแบบบ่อยๆวนไปวนมาหนูรู้สึกว่าเขาจะเป็นนักชกคนหนึ่งที่แข็งแรงมากๆนะ ก็เห็นหลายๆไฟท์ที่ถูกศอกบวกนะคะแล้วกรรมการไม่นับเพราะว่าเขาลุกขึ้นมาดีดตัวขึ้นมาทันแปลว่าร่างกายน้องแข็งแรงมากๆนะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะก็เคย ชนะคะแนนยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมนะ112 ปอนด์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแล้วก็มาแพ้ เบียดเบียดและแพ้แค่ลูกเดียวนะโดนสับศอกหล่นนะแต่กรรมการไม่นับเพราะลุกไวนะที่มวยไทย7สีนะล่าสุดมาชนะเงาอีทีปตท.ทองทวีตกเป็นรองเยอะนะก่อนชกนะคะก็เอาชนะได้แบบสวยงามนะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะหนูมองว่ากระดูกความเป็นมวยความแข็งแรงนะอยู่ที่เพชรรุ่งโรจน์ทุกอย่างนะถ้า AJ จะได้ชนะไปก็อยู่ที่บุญภาวาสนาคู่นี้ชอบไปก่อนนะชอบที่เพชรรุ่งโรจน์มวยมีแพ้ชนะกันได้ขนาดผ่านมวยมากว่า100 ครั้งเพชรรุ่งโรจน์ยังพลาดถูกสับศอกน็อกเพราะบวกกันนะคะ มันก็มีโอกาสได้นะแต่ถ้าชอบตามข้อมูลมันก็เป็นไปได้ยากนะที่ AJ จะผ่านเขาได้ดูจากการผ่านมวยเทียบกันนะคู่นี้ชอบน้ำเงินค่ะ คู่ที่2นะคะลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเจอกับยอดบัวงามลูกกันทระ คู่นี้เป็นมวยรอบสาย B นะคะคนแพ้ตกรอบทันทีนะคะ ก็เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งนะคะเจ้าลุงทยานฟ้าเป็นฝ่ายแพ้ก็เป็นไฟแรกของเขาวันนั้นนะที่มาชกเมืองกรุงและไฟล่าสุดก่อนเข้ามาถึงไฟนี้นะก็สู้ดีโชว์ไว้ดีชนะมานะคะก็เป็นนักชกอายุ15 ปีนะคะเวทีอยู่21 วันส่วนสูงนะวัดได้174 เซนรูปร่างช่วงชกดีนะ การผ่านมวย40 ครั้งนะส่วนใหญ่ชกตามภูธรตามเวทีทางเหนือนะคะก็เป็นคนโคราชนะคะเป็นมวยเดินมวยบู๊นะออกอาวุธได้รัวๆๆๆเป็นมวยที่ไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะสู้ด้วยยากนะหนูมองจากสายตาหนูมองว่าเขาออกอาวุธรัวๆๆๆไม่รู้แรงมาจากไหนนะคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่น่าจะไม่ชอบมวยทรงนี้แหละเพราะว่าไม่เปิดโอกาสให้ออกอาวุธเลยนะคะ ก็ซ้อมที่สอยิ่งเจริญการช่างเชียงใหม่นะคะน้ำหนักไปปล่อย53 กิโล เวทที่เขาชก114ไม่เกิน116วันนี้ลดเวทมันชก112 ปอนด์นะเป็นมวยครบเครื่องนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขา ก็ก่อนมาชกมวยเสือนะก็ชนะมาที่ภูธร3ไฟต์รวดนะแล้วก็มาแพ้ยอดบัวงามแบบเบียดเบียดไปปลายสู้ได้ดีจนเจ้ายอดบัวงามเหนื่อยนะคะแพ้แตกด้วยวันนั้นแล้วก็มาชนะนำโชคบุรณามวยไทยนะก็ออกสเต็ปเดิมเพราะเขาเคยชนะกันมาแบบออกสเต็ปขยันออกอาวุธรัวๆๆไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ ออกอาวุธนะคะก็เลยชนะไปนะคะ วันนี้มาเจอกับ ยอดบัวงามนะเคยแพ้กันมานะคะก็ยอดบัวงามกว่าจะชนะก็เหนื่อยเลยนะคะบู๊สู้ดีมากๆน้องมาไฟแรกไงก็ดูแบบว่า ชกในเมืองกรุงไฟแรกก็ดูแบบว่าไม่ทันนะพอไปปลายมาออกทะเลนะคะต้นๆออกอาวุธรัวๆๆเลยเหนื่อยนะคะยอดบัวงามเป็นนักชกอายุ 18 ปีสูงกว่ากัน 1 เซนนะ175 เซนเป็นมวยมาจากกันทรวิชัยมหาสารคามความเป็นมวยดีนะคะแข็งโป๊กเลยนะ50 ครั้ง ก็เป็นมวยเข่าอาชีพครบเครื่องนะคะซ้อมที่ลูกกันทรจังหวัดมหาสารคามน้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลเวทที่ชกอย่าง112ไม่เกิน125 ปอนด์นะเจ้าสิงห์ดำลูกกันทระก็คนคนเดียวกันนะคะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะบูสู้ดีทรงอ่อนแอนนะคะ ส่วนใหญ่เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะแต่เป็นมวยที่ออกอาวุธหนักแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะก็ครบเครื่องน่ากลัวนะ3 ฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยแพ้น็อกยก3ให้กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ศึกช้างมวยไทยสัญจรที่บุรีรัมย์นะคะแล้วก็มาชนะคะแนนรุ่งทะยานฟ้านะคะที่มวยไทย7สีและล่าสุดนะมาแพ้ยอดเหล็กแหลมนะออกใครก็ได้นะวันนั้นนะคะเขาเป็นมวยทรงอ้อนแอนอรชรนะเขาก็เลยเสียเปรียบนะกรรมการให้แพ้วันนั้นนะ ก็ดูเบียดๆนะคะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะก็ชอบไปก่อนชอบไปที่ยอดบัวงามนะคะ ก็ดูความเป็นมวยเก่าเกมกว่านะก็อยู่ที่วาสนาของเจ้ารุ่งทะยานฟ้าแล้วนะว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าแต่มวยทรงนี้หนูมองว่าคู่ต่อสู้คงไม่ชอบนะเพราะเขาออกอาวุธรัวๆๆๆๆไม่ให้เราตั้งรับจับทางเลยนะ ก็ชอบไปก่อนค่ะชอบไปที่ยอดบัวงามแล้วค่อยว่ากันขอสืบก่อนฟันธงค่ะ คู่3รองคู่เอกนะคะยอดเสกสรรรถเสือจ่าเจเจอกับยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยนะคะคู่นี้พิกัดชก132 ปอนด์นะคะ คู่นี้เคยแพ้ชนะกันมานะยอดเสกสรรเป็นฝ่ายพลิกแพ้ยก5นะยก1 2 3 4ทำมาได้ดีๆนะยก5พลิกแพ้ไปแบบ หมดแรงนะคะมาทวนประวัติสักนิดนะคะมุมแดงนะอายุ19 ปีเจอกับมวยรุ่นพี่24 ปีนะส่วนสูงนะเตี้ยสั้นกว่ากัน4 เซนนะมุมแดงเตี้ยกว่านะวัดได้178 เซนส่วนน้ำเงินนะคะ วัดได้188 เซนโอ้เตี้ยสั้นกว่ากัน10 เซนเลยเหรอ ในข้อมูล188หรือ180เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามันผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวหนูมาเติมให้ใหม่นะคะ การผ่านมวยนะมุมแดงดูเป็นรอง50 ครั้งนะส่วนน้ำเงิน65 ครั้งนะคะน้ำเงินก็หายไปนานแต่กลับมาฉายไว้หลายไฟน่าจะร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะเป็นมวยโคราชวันนี้เจอกับมวยอุบลนะคะ มุมแดงเป็นมวยขวานะคะมวยเข่าอาชีพสูงยาวนะ ส่วนน้ำเงินเป็นมวยครบเครื่องอึดขยันไม่ใช่ขยันที่อึดถึกทนนะคะ ก็ไฟที่เขาชนะกันมาเขามาพลิกชนะยก5แล้วแสดงว่ากำลังดีนะแต่เป็นมวยสูงยาวมันก็เลยรูปร่างช่วงชกดูเป็นอรชรอ่อนแอนนะคะซ้อมที่พอเจริญแพทย์นะมุมน้ำเงินส่วนมุมแดงซ้อมที่รถสวยจากเจ็ดสายผิวเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่134ไม่เกิน141ปอนด์วันนี้ลดเวทมาชก132ปอนด์เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่อง หลักศาสตร์แข้งขวาต่อยขวาอาวุธจุกจิกศอกรอสวนอันตรายนะคะต้นๆนี่ไปก่อนแบบขยันนะคะรวดเร็วรูปร่างช่วงชกดีนะ วันนั้นพลิกแพ้เพราะหมดแรงนะส่วนน้ำเงินนะก็เป็นมวยสูงยาวอรชรอ่อนแอนน่ะ แต่เขาพลิกชนะมาหลายคนแล้วนะหนูเคย ได้ตังค์กับเขาที่ศึกท่อน้ำไทยเป็นมวยแทนก็ชนะน็อกนะคะเป็นมวยสูงยาวหุ่นมาเทศขวางหน้าแทงแรงดียัดไส้ แรงหมัดหนักศอกแรงบู๊ดุดันก็ไม่ชอบหมัดนะคะแต่เขาชอบพลิกชนะน็อกนะคะ คู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาน่าจะรู้ทางมวยนะใครวางแผนมาดีกว่าคนนั้นกินไปนะสามฟอร์มล่าสุดหน้าของมุมแดงนะคะ ก็เคยชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินที่ศึกวันนะวันนั้นชก134 ปอนด์แล้วก็มาชกมวยไทยเจ็ดสีมา แพ้คะแนนยอดเพชรเพชรพรมคุณนะคะพลิกแพ้ยก5นะวันนั้น132 ปอนด์นะแล้วก็ล่าสุดนะมาเอาชนะน็อกยก4สิงห์อุบลออุดรนะพลิกชนะเป็นรองเยอะเลยนะคะราคาดีนะวันนั้นชก133 ปอนด์ส่วนยอดเพชรนะ3ไฟต์ล่าสุดของเขาเคยชนะน็อกยก3พยัคฆ์เมคินนะคะวันนั้นเป็นมวยแทนไปชกที่ศึกท่อน้ำไทยนะเอาชนะเข่านะคะแทงเข่าเอาชนะน็อกได้วันนั้นชก137 ปอนด์ แล้วก็มา ชนะยอดเสกสรรนะคะที่มวยไทยเจ็ดสีพลิกชนะยก5นะคะเจ้า ยอดเสกสรรนะหมดแรงแล้วก็ล่าสุดนะคะ ไปชนะศึกช้างนะคะ สัญจรชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะคะวันนั้นชกพิกัด135 ปอนด์ วันนี้พิกัดชก132 ปอนด์มองว่า มุมแดงลดเวทลงมาปกติก็ชกอยู่134นะคะส่วน มุมน้ำเงินหนูมองว่าเขายืดหยุ่นได้ดีนะเขามีชก132 133 137แล้วก็ยืดมา135ถือว่าดูดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ชอบไปก่อนที่ยอดเพชรเคยชนะกันมานะคะเขาก็เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ยืดหยุ่นเรื่องน้ำหนักชกนะคะดูว่ากว้างกว่าทางเลือกดีกว่าค่ะชอบมากค่ะ คู่ที่4เป็นการชิงแชมป์108 ปอนด์นะอเล็กสิงห์มาวินเจอกับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะคะคู่นี้พิกัดชก108 ปอนด์นะคะ ก็อเล็กนะอยู่มุมแดงนะก็เป็นแชมป์105 ปอนด์อยู่แล้ววันนี้เพิ่มเวทมาชก108 ปอนด์ชิงแชมป์108 ปอนด์ว่างช่องเจ็ดสีนะคะเป็นมวยมาจากฝรั่งเศสนะการผ่านมวยกว่า70 ครั้งอายุ16 ปีส่วนสูงวัดได้165 เซนวันนี้รูปร่างชกเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะคะเป็นมวยขวามวยหมัดครบเครื่องนะคะก็ฉลาดเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมก็ดุดันนะคะซ้อมที่สิงห์มาวิน น้ำหนักไปปล่อยของน้องอยู่ที่52 กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่ง105ไม่เกิน114 ปอนด์แต่หนูมองว่า น้องเวทนี้108 ปอนด์น่าจะมุมน้ำเงินน่าจะได้เปรียบนะเพราะว่าพิกัดชกของเขาเพิ่งขยับมาจาก102 104 105ประมาณนี้นะคะอเล็กนะคะ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องขวางและแทงแรงดีเข่าในรัด ตีรุนแรงเสียบแหลมหมัดหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจบู๊สู้ดีเต็มร้อยนะคะเก๋าเกมครบเครื่องนะคะเสียเปรียบแค่เวทน้ำหนักชกนะหนูมองนะคะเพราะเขามาชก108 ปอนด์เนี่ยปกติหนูเห็นใหญ่สุดก็น่าจะ105ส่วนเจ้าหนึ่งสยามอยู่มุมน้ำเงินนะวันนี้หนูมองว่าได้เปรียบเรื่องเวทชกนะคะเขาก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะเป็นนักชกอายุ19 ปีวันนี้ได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกนะสูง178 เซนนะเป็นมวยจากทางตรังการผ่านมวยน้อยกว่า50 ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยเข่านะก็ค่ายใหญ่ทั้งคู่ซ้อมที่ค่ายใหญ่ทั้งคู่นะเขาซ้อมที่สอเดชพันธ์น้ำหนักไปปล่อยพอๆกันนะ52 กิโล วันนี้ชกในเวทเก่งตัวเองประมาณ108 ปอนด์นะคะก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเสียบแหลมแทงเจ็บปลายปลายเอาอยู่นะคะก็มองว่าได้เปรียบเรื่องน้ำหนักชกนะคะแต่ฝีมือก็อยู่ที่หัวใจก็มองว่าบูสู้ดีทั้งคู่3ฟอร์มล่าสุดของอเล็กนะคะก็เคยชนะน็อกยก2เพชรนิวัฒน์สจารุวรรณที่ศึกมวยไทย7 สี102 ปอนด์แล้วก็มาชก105 ปอนด์ก็ได้ ได้เข็มขัดแชมป์ไปนะคะ ชนะเพชร3มวยไทย7สีไปนะคะและล่าสุดนะมาชก105ปอนด์ก็มาชนะคะแนนเยี่ยมยุทธปอมงคลป้องกันแชมป์ได้นะคะในพิกัดชก105ปอนด์ส่วน3ฟอร์มล่าสุดของ1สยามนะคะก็107ปอนด์นะเคยชนะคะแนนน้ำพุกอบพไทยราชนะที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็มา108ปอนด์นะมาเอาชนะคะแนนเพชรเมืองกันช.5พยัคฆ์ได้ที่ศึกมวยไทย7สีนะและล่าสุดนะมาชก109ปอนด์เอาชนะน็อกยก2แก้วนาคาอบจนครพนมเพิ่มชั้นขึ้นได้แบบสวยงามเลยนะคะ3ฟอร์มล่าสุดไร้พ่ายเหมือนกันทั้งคู่นะแต่เวทการชกเขาชกอยู่108 107 109มองว่าได้เปรียบนะคะ วันนี้ก็ชอบไปก่อนที่1สยามส.เดชพันธ์นะมองว่าเขาชกในพิกัดชกเขาปกตินะคะส่วน น้องอเล็กนะเพิ่มเวทขึ้นมาชกครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะและเป็นการชิงแชมป์ทั้งคู่นะก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปให้ฟังวันนี้ชอบไปก่อนตามข้อมูลมวยเลยค่ะชอบไปที่1สยามส.เดชพันธ์จะเป็นฝ่ายชนะฟันธงค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ